วันนี้เราทำ challenge กันไหมพี่ พี่ขี่มอไซค์ไปแล้วชงกาแฟไป เพิ่งเคยเจอนะครับ ขายกาแฟอยู่บนบิ๊กไบค์คอนเซปต์นี้พี่ได้มาแต่ที่ใดครับ 300 บาทได้หมดนี่ เป็นไอติมใส่หมูสับด้วย
คำเตือน คลิปนี้มีของกินสำหรับคนที่หิวอย่าหาว่าไม่เตือน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pit Start วันนี้เราจะไปหาบิ๊กไบค์คันหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่บิ๊กไบค์ธรรมดานะครับบิ๊กไบค์คันนี้เป็นบิ๊กไบค์ที่ขายกาแฟอยู่ข้างบนหลังของบิ๊กไบค์เลยครับ พอดีเห็นใน Facebook ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ตลาดพลูแล้วนะครับ location เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใกล้กับ รางรถไฟนะครับผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนี่ครับป้ายตลาดพลูอยู่ดีครับที่เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอโอ้โหอุปกรณ์แต่ละอย่างที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานี่ครับ สุดยอดสวัสดีครับ เพิ่งเคยเจอนะครับขายกาแฟอยู่บนบิ๊กไบค์ครับคอนเซปต์นี้พี่ได้มาแต่ที่ใดครับเนี่ย
คอนเซปต์ได้จากตกงานนะตกงานนะ
<laughs> จริงๆเลยใช่ไหมพี่แต่อุปกรณ์ที่มาขายนี่ไม่ธรรมดานะครับแค่โคแมนนี่ก็ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อต้นครับ
สวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับจาก
สวัสดีครับ
Pit Start ครับพี่
ครับผม
ได้ยินว่ามีร้านแบบขายกาแฟอยู่บนบิ๊กไบค์พี่มันไม่ธรรมดาแล้วพี่พี่อาจจะงงนิดนึงคือผมอ่ะเห็นเพื่อนบอกมีร้านเนี่ยมาเปิดอยู่นี้พี่เปิดมานานนะพี่
ครับ ครับ ตอนนี้เปิดได้จะได้เข้า5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนนะนี่
ใช่ 5 เดือนแล้วใช่
ไม่นานจริงๆนะทำไมเปิดเพลงวงนั่งเล่นด้วยนะฮะเข้ากับบรรยากาศจริงคือทำไมถึงมาเปิดอะพี่
ก่อนหน้านี้ผมร้องเพลงเป็นอาชีพร้องเพลงอะไรเงี้ยนักดนตรีแล้วพอโควิดเข้ารอบที่3แล้วก็เลยต้องหาอาชีพทำ
ครับ แล้วพอดีพี่เป็นคนขับบิ๊กไบค์อยู่แล้วด้วย
ใช่อันนี้ขับมา2 ปีแล้วครับจริงๆตอนแรกอ่ะเอาจักรยานคันนู้นอ่ะตอนนี้ยกให้พี่ไปแล้วในการทำร้านกาแฟแต่ว่าสั่งทำนานตอนนั้นเงินจะหมดพอดีก็เลยไปขอไอตัวเนี่ยพาเลทเข้ามาลองมาวางที่รถดู
ครับ ครับ ครับ
กลายเป็นพอดีรถเราก็เลยเอ้ยทำบนหลังรถก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่ก็ขับรถกลับบ้านอะไรมาพอดีเป็นร้านเคลื่อนที่ไปเลย
ใช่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 ครับ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
แล้วเป็นไงพี่คนมากินเยอะไหม
ก็ได้เรื่อยๆอยู่ครับพอเลี้ยงตัวเองได้อยู่ช่วงนี้
เร็วๆเนี้ยคือเขาจะกลับไปร้องเพลงได้แล้วร้านนี้ก็จะไม่มีแล้วดิพี่
ผมว่ามันจะได้กลับจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> อ่ะแล้วสมมุติถ้ามันสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วได้กลับไปร้องเพลงอ่ะพี่
ก็ผมก็จะทำควบคู่ไปเลยร้านนี้ก็จะปิดประมาณบ่าย 2อยู่แล้วปกติผมก็มีเวลาพัก3
อ๋อ
4 5 6ครับ
พี่ต้นก็จะมีรายได้เสริม2ทาง
ใช่
นี่นะครับรุ่นที่พี่เขาใช้นะครับจะเป็นเบเนลีด้วยครับพี่ต้นวันนี้เราทำ challenge กันไหมพี่
ทะเลได้ไงดีครับผม
พี่ขี่มอไซค์ไปแล้วชงกาแฟไป
น่าสนใจ
<laughs> เราเล่นชานชลานะฮะชื่อร้าน ลองมากินได้นะแต่ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองชิมเหมือนกันนะครับ
จุดขายที่ร้านนี่ก็จะเป็นกาแฟ อาราบิก้าครับผมใช้เป็นดอยช้างมันก็จะกลิ่นหอมไปเลยตรงนี้แล้วก็เราได้บรรยากาศด้วยริมทางรถไฟครับร้อนอบอ้าวเลยครับผม
ผมอยากรู้ว่าการที่เอาบิ๊กไบค์มาช่วยเนี่ยมันทำให้แบบขายได้เยอะขึ้นเลยพี่
ช่วยได้เยอะครับลูกค้ามองมาแต่ไกลเขาอยากรู้ว่าบิ๊กไบค์ขายอะไรก่อนกินกาแฟนะเขาจะบอกรถสวยดีไอตัวนี้ช่วยได้เยอะครับคันนี้แต่ก่อนมีแต่เป็นภาระให้เราอย่างเดียวตอนนี้เป็นประโยชน์แล้ว
แสดงว่าปกติไปออกทริปนี่คือพี่ก็ขับบิ๊กไบค์ไปด้วยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็
ชงกาแฟอยู่แล้วด้วยไหมพี่
ไม่ครับกาแฟนี่เพิ่งมาเรียนรู้ตอนหลังเองครับ
อ๋อครับ มาทีหลังเลยใช่ไหม
ใช่เพิ่งมา
ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ใช่ตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้นคือว่าต้องทำสักอย่างหนึ่งแบบให้มันมีเลี้ยงตัวเองก่อนตอนนี้ครับกาแฟนี่ก็ดูใน YouTube บ้างแล้วก็ฝึกทำเองอะไรเงี้ยครับเราชอบอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วผมเด็กตลาดพลูตรงนี้ก็ชอบริมทางรถไฟอะไรเงี้ย
อ๋อคือเป็นเด็กตลาดพลู
ใช่ จริงๆอ่ะตั้งชื่อร้านก่อนที่จะรู้ว่าขายได้ไม่ได้อีกคือตั้งไว้ก่อนแล้ว
นานไหมพี่กว่าคนจะตอบรับผลตอบรับคนที่จะมา
มันตอบรับดีเพราะว่าได้บิ๊กไบค์ด้วยตอนแรกมันเลยเร็ว
คือมาตั้งตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
คนขับไปขับผ่านมาก็เห็นเนาะพี่
ใช่มันก็เด่นแล้วก็คนที่ตลาดพลูจะมาหาของกินเยอะอะไรเงี้ย
นี่คือ โกโก้นมหมีนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดู มันมีความ mix หลายๆรสอยู่ด้วยกัน มันยังคนไม่เข้ากันอะแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันมี texture ที่มันแบบ เหมือนกินเข้าไปทีละจึดทีละจึดอะ ก็กลายเป็นว่าอร่อย มันเหมือนเรากินอะไรอะไมโลภูเขาไฟอะโอวัลตินภูเขาไฟแล้วมันตักกินผงได้ทีละนิดอะอันนี้มันก็เหมือนแบบผงโกโก้มันค่อยๆทยอยเข้ามาในปากสรุปเลยนะ อร่อย ราคานะคุ้มมากเลยอะแก้วละ35 บาท30 บาทเองอะเพื่อนๆเราก็ได้โกโก้ที่รสชาติขนาดนี้นะครับผมว่าคุ้มที่จะเดินทางมาถ่ายรูปเล่นนะครับเอารถมาจอดเทียบกับพี่แกนะเอาแบบขิงพี่หน่อยเอาแบบมาจอดสัก8 คันเรียงนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปข่มอะไรอย่างเงี้ยนะให้เพื่อนๆมีบิ๊กไบค์จอดแม่ง <laughs> เราเล่นเราเล่น โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่านะครับวันนี้มากินของหวานกันต่อของคาวก็ขาดไม่ได้มาตลาดพลูทั้งทีก็ต้องจัดให้เต็มที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วนะครับเราจะเดินทางไปกินหมูกระทะกันต่อนะครับชื่อร้านอะไรนะเราจะไปกินตุ้ยหมูกระทะนะครับซึ่งมีร้านสาขาหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตลาดพลูนะครับซึ่งเขาจะเปิดตอนเที่ยงก็สำหรับร้านนี้นะฮะฝากมากินได้นะฝากแนะนำก็รสชาติอร่อยเลยนะครับแก้วละเพียง35 บาทเองนะแล้วก็ได้กาแฟที่มันแบบเกรดดีๆด้วยนะครับกำไรพี่เขาขายได้นิดเดียวเองนะครับลองมากินก่อนที่จะขึ้นราคานะครับถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นเป็น40 บาทอะไรอย่างงี้ชื่อร้านชานชาลานะครับเพราะว่าติดกับชานชาลาของสถานีรถไฟตลาดพลูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินไปกิน หมูกระทะกันดีกว่านะครับกินแม่งตอนกลางวันนี่แหละเพื่อนๆนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตุ้ยหมูกระทะนะครับสาขาตลาดพลูคนไม่มีเลยเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะกินที่ร้านนี้กันนะครับ300 บาท300 บาทได้หมดนี่ นี่กิน3 คน ยังคุ้ม ตกคนละ100แต่ไม่รวมน้ำนะ
รวม เซตนี้รวมน้ำ ใช่แถมเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
ถามจริง
จริง
เอาใหม่แก้ใหม่เซตนี้รวมน้ำด้วยนี่น้ำจิ้ม ใส่กิ้งเหมือนน้ำจิ้มตาเด็กสมบูรณ์ แต่ว่ารสชาติดีมากนี่มีผัก นี่ก็อยู่ในเซต300
ไม่อยากจับผัก
แต่ว่าไม่กินผักกินไม่เป็นเขาบอกว่าสามชั้นเด็ดมากต้องรอกินว่าสามชั้นจะเป็นยังไง เราจะมาลองกินนะนี่คือใส่ซอส เฮ้ยอร่อย
ไม่ใช่ราคาคุย
ไม่ใช่ค่ะคุณ เมื่อกี้ไม่ได้ย่างเองเพราะว่าไปขี้มาแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ย่างเองนะ จริงๆหมูย่างเลยนะหมูย่างจ้างเพื่อนแดกจ้างเพื่อนย่าง อันนี้แบบนุ่มๆ กินหมูย่างตอนกลางวันก็ไม่แย่เหมือนกันนะเนี่ย ไปเปิดแถวบางนาก็จะดีมากอันนี้มันอยู่แถวตลาดพลูนะใกล้ๆตลาดพลู
1 hour later.
หลังจากที่กินมาได้ประมาณ1ชั่วโมงตอนนี้คือร้อนเหี้ยๆเลยนะครับกินตอนกลางคืนเถอะตอนกลางคืนดีกว่ากินเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ก็จ่ายไปเพียงแค่300กว่าบาทเองนะครับ นับว่าถูกมากนะครับต่อความอิ่มขนาดนี้เพราะว่ากิน3คนเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมอย่างอื่นแล้วก็เดินทางกลับนะ แล้วเราก็จะตบด้วยของหวานนะครับก็คือไอติมนะครับไอติม ไข่แข็งนะครับ ร้านนี้อ่างนะครับผมเนี่ยชอบกินไอติม ไข่อยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็จะสั่งไอติมไข่กินนะครับคือไอติมที่เนี่ยจะเป็นไอติมของคาวอย่างอันนี้เป็นไอติมใส่หมูสับด้วย ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นหมูสับใช่ไหมฮะ
อันนี้เผือกค่ะ
<laughs> โอเคเอาไอติมไข่แข็งอันหนึ่งครับไอติมใส่ไข่เนี่ยจะมี texture ความเป็นพิเศษนะครับก็คือมีไข่ลงมาแต่ถ้าเพื่อนๆถามว่ามันสุกไหมมันก็สุกละมั้งสุกด้วยความเย็นนะฮะแต่ว่าถ้าถามว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันจะเป็นรสชาติแบบ มันๆนะผสมกับกะทิเนี่ยมันจะอร่อยมากแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรมันไม่ได้เหม็นไม่ได้คาวไม่ได้เลี่ยนอะไรนะ อร่อยมากผมเนี่ย love ไอติมใส่ไข่ที่สุดแล้วครับแล้วจะเป็นเจ้าไหนก็โคตรชอบนี่ก็อยู่ติดกับรางรถไฟอะเดินมาจากร้านนั่นอะ บรรยากาศตลาดพลูเนี่ยบอกเลยว่าก็จะมีแบบทุกเพศทุกวัยนะฮะที่จะมานั่งอยู่เพราะว่าเป็นตลาดเก่าแก่นะครับ คือตั้งแต่อาม่าอากงอาอึ้มจนยันลูกหลานเหลนโหลนก็มันเดินตลาดพลูกันนะครับเพราะว่าบางร้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นร้านที่มันแบบ เก่าแก่จริงนะเนี่ยก็ถ้าเรามามอไซค์เนี่ยก็สามารถจอดใต้สะพานนี้ได้เลยนะแต่ถ้ารถยนต์เนี่ยเราจอดตรงเนี่ยครับตลาดเทิดไทยซอย20ซอยข้างหน้านี้นะครับจะมีที่ฝากรถเนี่ย40 บาทนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น40 บาทต่อครั้งหรือว่าหลังจากนั้น20 บาทชั่วโมงละ20 บาทนะไปเรื่อยๆก็มาสามารถมาตรงนี้ได้นะ แล้วก่อนกลับเนี่ยถ้าอยากซื้อของฝากก็มาซื้อกุยช่ายกลับไปกินได้นะครับอยู่ข้างๆที่จอดรถเลยนะครับดูน่ากินมาก โอ้สำหรับวันนี้นะครับใน Channel Pit Start ยังไงเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมาเที่ยวตลาดพลูบอกเลยว่าเป็นตลาดที่มีของกินตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับตอนกลางคืนก็เปิดนะรับรองว่าเป็นตลาดหนึ่งที่ไม่น่าพลาดถ้าจะมาเที่ยวเลยนะของกินเยอะจริงๆเลือกไม่ถูกเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมมาลองนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ